อ่ะล่าสุดสมใจอยากหลายคนแบบฮือฮาไปลองข้ามกำแพงมาที่
ครับ เฮ้ยคุณเอาแต่ช่องคุณเลย
เข้าเลยเข้าเลยเราเข้าเลย
คุณมาเอาแต่ช่องคุณดิ คุณน่าเกลียดมากเลยนะข่าวแยะ
นี่แหละช่องนี้แหละเรื่องประเด็นที่สำคัญ
อ๋อ อะไรนะ
หลายคนฮือแบบว่าตื่นเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นฮือฮา
อ๋อ
พบกันสักที
อ๋อครับผมก็ได้พบกับน้องก็ดีใจปกติก็เจอน้องเขาเฉียวเฉียวกันไปเฉียวกันมาเราไปช่วยน้องทำโครงการอะไรของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ร่วมงานครั้งนั้นก็สนุกดีแล้วขอบคุณหลายๆคนที่ชอบนะครับ
อืม อืม
ใช่
แต่ดูเขาก็แบบตื่นเต้นที่ได้มาแบบลงโซเชียลแล้วว่าขอบคุณพี่แจ๊สเป็นไอดอลเราเนี่ยเขารับเราเป็นไอดอลนะ
โอ้โหเขาก็เป็นไอดอลเราเหมือนกันนะครับผมเพราะ โน่กับเราอ่ะเดินคนละสายเหมือนกันนะในการใช้ชีวิตในเส้นทางวงการบันเทิงอ่ะของเขาก็เฟี้ยวนะ
อืม
มันคนละแบบกับเราอ่ะเขาต้องไปต่อแถวรอ กว่าจะประสบความสำเร็จวันนี้อะไรแบบนี้ก็ respect น้องเขาด้วยเหมือนกันแล้วขอบคุณน้องที่ respect เราด้วยขอบคุณมากรักโน่มากๆ
ตอนวินาทีนั้นคิดไหมว่าเขาจะมาเป็นคนเซอร์ไพรส์เราเป็นโน
ไม่คือไปทุกครั้งอ่ะไปร้องข้ามกำแพงทุกครั้งนะอันนี้พูดจากใจนะมัน คนที่ดูอ่ะจะฉลาดกว่าเราเสมออ่ะ แหมไม่รู้ได้ไงนู่นนี่นะไม่รู้ลองไปยืนดูมัน โอ้โหแล้วคนในวงการนักร้องโอ้โหไม่รู้ใครต่อใครมั่งมันไม่รู้หรอกเราก็ไม่ได้แบบหูเราไม่ได้แบบเฟี้ยวขนาดนั้นที่จะรู้ว่าใครเป็นใครอ่ะแต่ไปรู้ตอนที่ทีมงานเปิด
เปิดกำแพงแล้ว
รองเท้า
รองเท้ากับกางเกงให้ดูแล้วเราเป็นคนขี้สังเกตไงเวลาแบบเห็นศิลปินคนไหนแต่งตัวจะแต่งแบบนี้นักร้องคนนี้แต่งตัวก็แต่งแบบนี้นู่นนี่นั่นเพราะเราเป็นคนขี้สังเกตอยู่แล้วโปเช่เนี่ยพอโดนกางเกงรองเท้ารู้เลย
เออว่าเป็นไอดอล
แล้วมั่นใจด้วยก็คือเขาฟุกด้วยแหละ ใช่ไม่ได้เก่งหรอก
พังงาดเลยครั้งนี้ถูกครั้งแรกด้วย
ฮะ ทุกครั้งเนี่ยไปเอาจริงๆว่าบางคนก็คิดว่า โอ้ยตลกมันไปทายถูก ก็ไปดูเก่งนะแล้วแบบแต่มันทายผิดมา2 ครั้งแล้วที่ไปอ่ะ
เออ
เราก็อยากจะทายถูกสักครั้งนึงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็ถูกจริงก็ถือว่าดีใจ
แล้วมาถูกจริงๆจังหวะที่แบบเขาเปิดมาเอาเป็นโตโน่ที่เราทายจริงๆอะไรเงี้ย
คิดไม่เลยก็แบบตอนเห็นข้างล่างรองเท้าใช่ไหมพอเห็นข้างล่างรองเท้าพอกำแพงเริ่มเปิดอ่ะแค่เห็นขาว่ากระดิกยังไม่ได้สตาร์ทนะแค่กำลังอยู่ตรง จุดสตาร์ทอ่ะแค่ขยับอ่ะ รู้เลยก็รู้ใช่แล้ว
รู้เลย
เราก็
เรามันโตโยมาก่อนอะเนาะ
เราไปก๊อปเขามาด้วยมันก็เลยดูแล้วก็เลยจำรายละเอียดแม่นไง
เออคนก็เชียร์ว่าเอาออกอะไรด้วยกันสักนิดนึงไหมผลงานด้วยกันหน่อย
อ๋อช่วงนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก จะทำกับน้องเหมือนกันนะครับ ได้ถ้ามีโอกาส
เขาว่าไงบ้างกับพี่แจ๊สที่เราใช้ท่าเขาบ่อย
จริงๆนะเขาก็ชอบนะก็อย่างที่น้องเขาบอกอ่ะเขาชอบที่ทุกคนเอาไปต่อยอดในสายอาชีพอะไรแล้วเราก็บอก กับน้องเสมอว่าการที่เรามาเล่นเราไม่ได้บูลลี่อะไรน้องนะเพราะว่าเราเป็นตลกอ่ะสิ่งที่เรามาเล่นตรงนั้นน่ะมันคือความบันเทิงที่คนกำลังพูดถึงอยู่ มัน มันเราไม่ได้บูลลี่อะไรน้องเลย เราทำออกมาเราก็ให้คนดูมีความสุขด้วยแล้วน้องเขาก็คิดในแง่ที่ดีมากด้วยว่าให้ทุกคนไปต่อยอดทุกคนมีความสุขเขาโอเคนี่ก็คือทุกอย่างมันวินหมดเลย
ก่อนหน้านี้เคยเจอเขามาบ้างมั้ยพี่โนเจอน้อง
ใช่ เคยเจอน้องน้องเขาเคยให้ไปตอนที่น้องเขาจะทำโครงการอะไรเกี่ยวกับขยะนี่แหละแล้วเขาน้องโทรมาบอกให้เราไปช่วยถ่ายภาพมีทางตลกก็มีน้ำหม่ำ มีอะไรด้วยแบบนี้จริงๆแล้ว เราก็ได้จากน้องด้วยนะที่เราเรียนแบบน้องอ่ะเราก็ได้จากน้องด้วยอะไรแบบนี้ใช่
อ่ะพี่แต่ถ้าถามถึงน้องแตงโมนะคะที่หนีที่พารากอน
ครับ ครับผม
ตกใจ
มัน ผมว่า แม่เขาว่าตกใจผมก็ตกใจแต่เราด้วยความที่เราเป็นคนมองโลกในแง่ดีเราก็จะบอกไม่เป็นไรหรอกแจงไม่เป็นไรหรอกแจงแต่โชคดีที่ ออกมาได้อะเพราะแม่เขาเครียดเพราะมันอยู่กันคนละที่ละไกลมาก แล้วโมเขานัดเพื่อนๆไว้ไปทำงานบ้านอะไรทั้งอย่าง ก็โชคดีไปก็ถือว่าโชคดีสวรรค์ยังเข้าข้างอยู่
ตอนแรกตอนแรกก็คือทราบข่าวว่าน้องอยู่นั่นก็
ใช่ก็ตกใจแจงก็รีบโทรหานู่นนี่นั่นอะไรเลย แต่ก็เราก็บอก แจงอาจจะ แล้วแจงเขาไปแพนิคด้วยเขาขี้ตกใจนู่นแล้วบอกแจงใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่อยากให้เขาตื่นตูมมากไง ใช่เพราะแจงเขาเคยเจอพวก feel ก่อการร้ายอะไรที่เขาไปเมืองนอกนะมาครั้งหนึ่งอ่ะเขาก็เลยกลัวไง ใช่ใช่
น้องแตงโมตกใจไหมคะ
โม แม่มันน่าจะตกใจมากกว่าลูก มือไม้สั่นแต่ความเป็นแม่เราเข้าใจแหละแต่เด็กเด็กความตื่นเต้นจะน้อยกว่าผู้ใหญ่อ่ะเพราะเขาก็ต้องเอาตัวให้รอดเท่านั้นแต่เขาออกมาได้เอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่า ดีมากดีมากโชคดีโชคดี
วินาทีนั้นคือเขาออกมาแต่ตอนแรกๆเลยใช่ไหมฮะหรือว่า
ใช่เขาเพราะว่า เหมือนทุกที่ทุกชั้นเลยมันปิดหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่โชคดีที่เขาไปเจอ พี่พีททองเจือนั้นแล้วก็แจงเขาโทรบอกนู่นนี่นั่นพี่พีก็พาออกอันนี้ก็ขอบคุณพี่พีมากๆด้วยไม่งั้นผมไม่ได้พี่พีก็แย่เหมือนกันนะใช่ใช่ อันนั้นแต่ความเป็นแม่เราเข้าใจแหละแต่เด็กเด็กความตื่นเต้นจะน้อยกว่าผู้ใหญ่อ่ะเพราะเขาก็ต้องเอาตัวให้รอดเท่านั้นแต่เขาออกมาได้เอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่า ดีมากดีมากโชคดีโชคดี
วินาทีนั้นคือเขาออกมาแต่ตอนแรกๆเลยใช่ไหมฮะหรือว่า
ใช่เขาเพราะว่า เหมือนทุกที่ทุกชั้นเลยมันปิดหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่โชคดีที่เขาไปเจอ พี่พีททองเจือนั้นแล้วก็แจงเขาโทรบอกนู่นนี่นั่นพี่พีก็พาออกอันนี้ก็ขอบคุณพี่พีมากๆด้วยไม่งั้นผมไม่ได้พี่พีก็แย่เหมือนกันนะใช่ใช่ ครับ
แล้วได้มีแบบหลังจากออกมาแล้วได้มีไปทำบุญใหญ่อะไรกันไหม
อ้าว ไม่เป็นแจงเขาทำอยู่แล้วแจงเขาทำบุญอยู่แล้วทำนู่นทำนี่อะไรทำนั่นอะไรอยู่แล้ว ครับ ใช่
เป็น panic เรื่องการไปห้างไปอะไรกับลูกอยู่ไหมฮะ
ก็หลอนๆนะแต่แจงอะแจงก็จะขี้กลัวแต่ของสำหรับเราอะมัน
ไม่ได้
ก็ ไม่ได้ซีเรียสขนาดแต่ก็ต้องระวังตัว ช่วงนี้ก็แต่ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ก็บอกงด งด ไปที่คนเยอะๆ
แหล่งชุมชนเยอะๆหน่อย
ใช่ใช่ถูกต้อง
พี่แจ๊คถามถึงพี่สาวสักนะ
ครับ
เขายังไงเขาเห็นพ่อ
ฝีมือไปถึงไหน
ไม่เขาไปเห็นพี่ชามั้ง
อ๋อเหรอ
ไปเห็นพี่ชาแล้วเขาชอบ
อ่ะ
บอกเขาอยากสักแจงก็ตกใจอยากสักคือ อยากสักตัวเองเหรอลูกไม่มีอยากสักแบบพี่ชา อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แจงก็ แต่สักจริงอะมันสักกระหนังเทียมอะมันก็ไม่ได้อะไรไงเขาก็เลย แจงก็เลยให้ผมเป็นแบบมาให้สัก อะไรอย่างเงี้ย
ลายนี้เลยปะคะ
ลายนี้เลยของเขาเลย
อ๋อจริงเหรอคือเขาเห็นจากพ่อ
ใช่ละ ด้วยเหรอเขาคงอยากเด็กเขาคงแต่งไทยมันชอบวาดรูปชอบตัดกระดงกระดาษนู่นนี่นั่นประดงประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ย แจงเขาไม่อยากปิด เขาเรียก ปิด ไอ้นี่ลูกอ่ะเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำ
แต่เราก็คือให้อิสระไม่ได้
ใช่ใช่มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกเรื่องอะไรแล้วก็ให้เอาแขนเราอะลองให้เขาสัก มันก็ดีนะก็มัน ครั้งหนึ่งลูกเราสักให้เราอะไรเงี้ย เรียนแต่ว่าแค่ครั้งนั้นสักผมแล้วก็จบแล้วนะไม่ได้ไปเรียนเพิ่มเติมอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากตรงนั้นอะ แล้วพอหลังจากสักเสร็จปุ๊บเขาก็หายอยากเดี๋ยวเขาก็คงไปลองอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ปิดกั้นความคิดเด็กหรอกเขาอยากเป็นอยากทำอะไรให้เขาทำไปเถอะ
หลายๆคนชมลูกสาวแบบความสามารถล้นเลยแบบทั้งร้องทั้งเต้นตอนนี้สักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อย่างที่บอกเขาเราก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นอ่ะแต่ก็จะบอกทุกอย่างว่า ทุกอย่างที่เป็นอ่ะ อยากให้น้องเขาธรรมชาติ เหมือนการเล่นการนู่นนี่นั่นอ่ะจะไม่ไปสอนเขาจะไม่คือให้เขาคิดได้ของเขาเองบอกได้เป็นบางอย่างเราจะไม่แบบอย่างนี้ลูกต้องอย่างนี้นะต้อง ไม่ต้องดีกว่าผมว่าปล่อยให้มันให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ
อืม
แต่คราวนี้เขาสักให้เราแล้วเขาคิดที่จะขอสัก
ตัวเองได้ไหม
เองไหม
ตอนนี้ไม่หรอก ตอนนี้มันเพิ่งไม่กี่ขวบ9
เรา
ขวบเองแต่โตไม่แน่แต่จะทำอะไรอ่ะสักไม่ว่าหรอกแต่ให้หากินด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะหาเงินเดือนตัวเองได้อยากทำอะไรทำไปเลยไม่ต้องมา
อ๋อ
ตอน
เป็น
แต่ตอนนี้คือพ่อได้ห้ามไหมหรือว่าให้อิสระ
นี้ก็ยังมีกรอบอยู่บ้าง
ก็
แต่ก็ห้ามอยู่
ไม่
ที่จะเขาสักที่เขาสัก
อ๋อตอนนี้ไม่ได้สิ
เออ
ไม่ได้
ตอนนี้
ไม่ได้สิแต่ถ้าเป็นช่างอะได้
ได้ครับ
แต่ถ้าสักมันก็ต้องอยู่สมเหตุสมผลว่าเอาง่ายหาเงินเองได้อะจบแล้วว่าอีกทีจะไปสักตรงไหนว่าอีกทีแต่อย่าไปสักนอก
ทำอะไรก็ได้ อันนี้เขาสั่งให้พ่ออยู่
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ครับตอนนี้มีการทัวร์คอนเสิร์ตครับมีเหตุการณ์หน้าเวทีแปลกๆไหมครับ
ครับ ไม่มีอะแปลกๆมันก็น่าจะมีช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมอะ
ค่ะ
จะยื่นเหล้าให้ก็ยื่นเหล้าให้ยื่นเหล้าแต่ผมอะกินของผมอยู่แล้วแต่ผมมันจะไม่กิน เหล้าเพียว
อืม
เหล้าเพียวผมจะไม่กินแต่ทีเนี้ยมัน ดาบสองคมนะเขาห่อแบงค์ให้เราเงี้ยยื่นให้เรา
อ่า
เราบอกไม่อะกลายเป็นเราหยิ่งหยิบมาเป็นมารยาทเอามาแล้วไม่กิน
เออ
ก็เบะหน้าใส่ อะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องที่บอก ผมกินได้นะเดี๋ยวผมให้ที่วงกินแทนละกันเนาะอะไรบางคนก็ไม่ยอมบางคนว่าเฮ้ยอะไรอ่ะบางคนก็ชักแก้วกลับบางคนก็ให้อะไรอย่างเงี้ย หลายคนเลย แล้วหน้าเราขี้เมาด้วยไง มันก็บวกเข้าไปใหญ่
โอเค
ประสบการณ์ที่เคยไม่ได้สวมหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะฮะ
มีประสบการณ์ตรงบ้างไหม
อ่า ไม่สวมหมวกเหรอไม่เคยนะเคยครั้งเดียวแต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแค่แบบแค่ แถดลื่นอะแถดลื่นแล้วจะลงโพรงหญ้าแต่ว่าไม่ล้มนะโชคดีที่เอาขาค้ำไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันโดนโคลนอะไรสักอย่างแต่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกครั้งนั้น
แล้ว
ใช่
มีคนใกล้ตัวคนในวงการที่แบบเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็ มีฮะก็มีก็เพื่อนๆก็ล่าสุดงานการก็ไม่ได้ทำเป็นเดือนๆเลยไม่ใส่หมวกแต่โชคดียังไม่ตายเท่านั้นเองใช่ก็นอนติดเตียงอยู่หลายเดือนน่ะใช่ครับผม
โอเค
ขอต่อที่เหตุการณ์เมานิดนึงครับ ตอนนั้นถ้าสมมุติว่าตอนนี้มีเหตุการณ์ที่แบบ ร้ายๆอย่างนี้ไหมคะตอนนี้
ต้องไปงานต่อแล้วอ่ะ
แบบ
โอเค
ไม่ทันแล้วค่ะ
โอเค
โอเคครับพี่แจ๊ค